ที่ขวัญเนี่ยได้รีวิวกระเป๋า Chanel แล้วก็รีวิวกระเป๋าสตางค์ของทั้ง Chanel และ Balenciaga ไปแล้วนะคะหลายใบเลยนะคะ ก็มี ผู้ชมทางบ้านนะคะ request มาว่าขวัญจะรีวิว Balenciaga ใบอื่นที่เป็นกระเป๋าสะพายด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะจริงๆแล้วขวัญก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบแบรนด์ของ Balenciaga มากๆเลยนะคะ เพราะจริงๆมี Balenciaga มาแล้วหลายรุ่นนะคะ แต่ว่าบางรุ่นก็ขายไปแล้วนะคะ แล้วก็เอาตังค์ซื้อ Chanel วันนี้นะคะใบแรกที่ขวัญจะมารีวิวของ Balenciaga นะคะ ที่เป็นกระเป๋าสะพายนะคะ ก็คือใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะคือ Balenciaga นะคะ Mini Papier A6 นะคะ คือว่า รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Paper นะคะ มันก็จะมีทั้งแบบมินิแบบนี้ แล้วก็แบบที่ไม่มินิคือเป็นแบบที่ไซส์ปกตินะคะ ก็จะมีเช่นกัน แล้วก็ถ้าเป็นแบบมินินะคะ ก็จะแบบน่ารักน่ารักไซส์กำลังน่ารักแบบนี้นะคะ แบบมินิจริงๆก็มีทั้ง A4 แล้วก็ A6 นะคะ แต่ของขวัญเป็น A6 นะคะ คือถ้าเกิดเป็นรุ่น A4 เนี่ยก็จะเล็กกว่ารุ่น A6 หน่อยนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้รุ่น A6 เนี่ยสำหรับขวัญเนี่ยขวัญว่ามันกำลังพอดี ถ้าเกิด A4 มันจะเล็กไปนิดนึงนะคะสำหรับขวัญนะแต่ว่า A6 เนี่ยจะ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป ที่สำคัญคือจุของได้เยอะมากๆนะคะ คืออะไรที่จำเป็นในชีวิตประจำวันหรือนอกเหนือจากความจำเป็นด้วยซ้ำนะคะ ขวัญก็สามารถใส่ในกระเป๋าน้อง Balenciaga Mini Papier A6 ใบนี้ได้ค่ะ ความพิเศษของน้อง Balenciaga Mini Papier A6 นะคะ รวมถึง A4 ด้วยนะคะ มันก็จะมีทั้งรุ่นที่แบบมีซิปรอบกับไม่มีซิปรอบนะคะ แต่ของขวัญเนี่ยเลือกรุ่นที่เป็นแบบมีซิปรอบนะคะซึ่งรุ่นแบบมีซิปรอบเนี่ยเก๋ไก๋กว่ารุ่นแบบไม่มีซิปรอบตรงไหนนะคะสังเกตว่ารุ่นนี้ถ้าเราไม่รูดซิปนะคะ
สังเกต
ไม่รูดซิปตรงนี้กางออกมา หน้าตาของกระเป๋ามันก็จะเป็นกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือเกือบจัตุรัสนะคะ ทั่วไปนะคะ แต่ถ้าเกิดเรากางออกนะคะ ก็คือรูดซิปตรงนี้ออกมา ทั้งสองฝั่งนะคะ รูดซิปทั้งสองฝั่ง ก็น้องกระเป๋ากางปีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงที่เหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ด้านบนจะกว้างกว่าด้านล่างนะคะ เหมือนกระเป๋าซีลีนนะคะ ทรงยอดฮิตนะคะ ถ้าพอกางอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่แบบได้ความเก๋ที่มากกว่ากระเป๋าสี่เหลี่ยมธรรมดานะคะ แต่ว่ามันยังจุของได้เยอะขึ้นกว่าตอนที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆตะกี้ด้วยนะคะ ใบนี้นะคะก็น้ำหนักเบามากนะคะ เพราะว่าคือทำมาจากหนังแกะ แล้วก็ หมุดจะเป็นหมุดขนาดเล็กนะคะ ก็คือ เนี่ยหมุดจะเป็นหมุดขนาดเล็ก สายสะพายนะคะก็เหมาะกับสาวๆที่ชอบความมินิมอลมากๆเลยนะคะ อันนี้จะไม่เหมือนรุ่น Mini City นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสายเล็กๆมาเลยสายเดียวอย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวสายตรงนี้นะคะ เราก็จะสามารถปรับขนาดความสั้นยาวของสายได้นะคะ ตามรูนี้เลยนะคะ เหมือนเราปรับขนาดของเข็มขัดนะคะ นอกจากสายสะพายที่ปรับขนาดสั้นยาวได้แล้วนะคะ ตรงหูเนี่ยนะคะ ก็สามารถปรับระดับความสั้นยาวได้เช่นกันนะคะ ได้ทั้งหมด 3 ระดับค่ะ 1 2 3 นะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบ ทั้งหนังแกะนะคะ ตรงฐานเป็นหนังแกะ ตรงบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นหนังแกะนะคะ แต่ว่ารอบๆเนี่ยก็จะเป็นเนื้อผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะ เป็นช่องสำหรับใส่ของจุกจิกได้นะคะ แล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกระเป๋ามันเป็นแบบไม่มีซิปรูดหรือไม่มีฝาปิดตรงด้านบนนะคะ ของจะเทกระจาดลงมาหรือเปล่านะคะ ก็จริงๆโดยส่วนตัวขวัญก็เคยเทกระจาดเหมือนกันนะคะ เคยแบบของหล่นลงมาจากกระเป๋าเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้หล่นง่ายขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะกิมมิคของมันนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้ตรงกลมๆเนี่ยนะคะ กลมๆตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กค่ะ มันเป็นกระดุมแม่เหล็ก เราสามารถติดตึ๊บ ได้เห็นไหมตรงนี้คือแม่เหล็กกลมๆทั้งสองฝั่งมันติดกันนะคะ ทีนี้เราจะมาลองใส่ของกันนะคะว่ากระเป๋า Balenciaga Mini Papier นะคะ A6 ตอนกลางปีกเนี่ยเราจะจุของอะไรได้เยอะแค่ไหนนะคะ จากสิ่งแรกนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวของ Balenciaga นะคะ ก็ใส่ไปได้เลย นะคะ เนื้อที่หลังจากใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวของ Balenciaga นะคะ ก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเรามาใส่อย่างอื่นกันต่อค่ะ ก็ใส่ power bank power bank ของขวัญเนี่ยก็คือขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะ ใส่ power bank นะคะ แป้งนะคะ แป้งของ Chanel อันนี้เป็นตลับ brush on นะคะ อันนี้เป็น brush on ลิปสติกนะคะ แล้วก็ลิปกลอส ปากกา กุญแจรถ กุญแจบ้าน นี่ใส่แบบมั่วๆนะ คือมันใส่ได้ everything จริงๆนะ แต่ข้อเสียคือบางทีมันก็จะแบบใส่ลงไปมั่วๆจัดระเบียบกระเป๋ายากนะเพราะมันแบบทุกอย่างใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปใช่ปะยังใส่ได้อีกเยอะเลยนะอยากใส่อะไรอีก ใส่สมุดนะคะ สมุดเล่มเล็กๆของ Moleskine 1เล่ม นะคะ จริงๆใส่สมุดไซส์ A5 เลยก็ได้นะ เพราะว่า A5 เนี่ย สมุด A5 เนี่ยมันจะเท่าๆกับ iPad mini นะคะ เดี๋ยวขวัญจะใส่ iPad mini ลงไปนะคะแต่สังเกตว่าเขาใส่ iPad mini ได้สบายมากนะคะ ใส่ iPad mini ลงไป ใส่ iPad mini ก็อันนี้ขวัญใส่แนวนอนลงไปนะคะ ใส่แนวนอนลงไป ถ้าใส่แนวตั้งล่ะ ถ้าใส่แนวตั้งมันก็ จะสูงเลยขอบมานิดนึงนะคะ ก็เลย เนี่ย ถ้าใส่แนวตั้ง iPad mini จะ เลยขอบกระเป๋ามานะคะ ก็แนะนำว่าก็ใส่แนวนอน แต่แนวนอนเนี่ยใส่แล้วยังเหลือเฟือ เหลือเฟือมากๆ แล้วก็สุดท้ายกับสุดท้ายที่จะใส่คือโทรศัพท์มือถือ iPhone 7 นะ อันนี้คือ ใส่ได้หมดเลยนะคะ ทุกอย่างที่ขวัญ ใช้อยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ แถมให้อีกแถมผ้าคลุมไหล่ระหว่างวันด้วยนะคะ เนี่ยผืนใหญ่มาก ผืนใหญ่มากๆ มากๆนะคะ ใหญ่ใหญ่ได้อีก ผืนใหญ่มากนะคะ แล้วเราใส่เข้าไปให้ด้วยนะคะ จึ๊บนะ ก็คือเขาใส่ได้ จริงๆแล้วเราสามารถเอาสายสะพายออกได้นะคะบางคนก็จะเอาไว้ถืออย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือถ้าบางคนก็ใช้สายสะพายใช่ป้ามันก็สะพายได้หลายแบบนะคะ ถ้าใช้สายสะพายก็สะพายได้สายเดี่ยวแบบนี้ นะคะ หรือสะพาย cross body นะคะสะพาย cross body ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัวขวัญสูง 165 สำหรับใบนี้นะคะ ก็เป็นใบที่น้ำหนักเบาแล้วก็ได้ลุคเท่ๆ วันสบายๆนะคะ เพราะว่ามันเป็น รูปทรงที่ค่อนข้างมินิมอลแล้วก็ หมุดเป็นหมุดเล็กสีเงินนะคะ แล้วก็น้ำหนักก็เบาพกพาง่าย ใส่ของก็ได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่ข้อเสียคือมันแบบปากมันอ้านะบางทีของอาจจะตกได้ค่ะ ราคาที่ช็อปไทยขวัญไม่ทราบเหมือนกันน่าจะประมาณ 5-6 หมื่นนะคะ แต่ขวัญ pre-order มาก็ราคาอยู่ที่ 30,000 ปลายๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ใครที่ดูคลิปของขวัญแล้วนะคะ ถ้าชอบนะคะก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ หรือจะติดตามนะคะ IG Kwanmanie Closet ได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะที่ค่ะ